ใบเงินอังกฤษเนาะ
ใบเงินอังกฤษ
นะคะ250 บาท
250 บาท
ค่ะใบเงินอังกฤษ
รวมส่ง ใบเงินอังกฤษ
ชอบแดดชอบน้ำ
ชอบแดดชอบน้ำแต่เป็นแดด
นะคะ
100% นะเพื่อน
ค่ะอันนี้ใบเงินบ้านเรา
ๆอ๋อนี่ใบเงินบ้านเรา
นี่ใบเงินบ้านเรา
ใบเงินบ้านเรา
ใบเงินไทยเนาะใบเงิน
จะออกสีเหลืองๆ
บ้านเรา แบบนี้นะคะใบเงิน
ใบเงินบ้านเราเพื่อนๆสวัสดีครับผู้ติดตามช่อง
ค่ะ
YouTube มือใหม่ลุยสวนครับก่อนอื่นก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สัตว์ฟรีพันไม้ไม้แดดนะครับเข้ามาใหม่ๆมาเยอะมากชุดนี้ สวัสดีแม่ค้าก่อนครับ
ค่ะสวัสดีนะคะร้านทรัพย์ทวีพันไม้ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไม้แดดเข้ามาใหม่ๆนะครับวันนี้
อ่ะ มาเยอะค่ะรอบนี้
เยอะจริงครับ
เยอะเยอะค่ะเยอะเยอะ
เมื่อกี้เขาเอาไปกี่กระถางครับ
ไป10กระถาง
ต้นไหนครับไอเห็นเหลืองๆมาขาย
ค่ะนี้ คละกันค่ะกัน
ไอ้แถวนี้ก่อนเลย
ขายก่อนก็ได้เนาะ
ขายสีเหลืองก่อนเลย
ค่ะค่ะโกศลค่ะโกศล
โกศลแดดร้อย
นะคะแต่ถ้าหน้าร้านเนี่ยแม่ค้าจะก็คือจะลดให้นะคะเดี๋ยวบอกราคารวมส่งไปเลยนะคะ มาหน้าร้านเดี๋ยวแม่ค้าลดให้
อันนี้นะครับถ้าดูในคลิปอันนี้จะเป็นราคาออนไลน์ครับ
ราคารวมส่งเนาะเพราะว่ากระถางนั้น
แต่ถ้าหน้าร้านจะลดให้ทุกต้นนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะลดให้
พยายามพากันมาซื้อที่หน้าร้านแม่ค้าจะได้ไม่ต้องแพ็คเพื่อนๆมา
ค่ะอ่ะมา
แถวแรกเลย
อันนี้
เอาอันนี้ก่อน
ขุนช้างกินเลี้ยง
แดดร้อย
แดดร้อย
คลิปนี้จะเป็นแดด 100% นะครับเพื่อนๆ
แดดร้อยนะคะอันนี้ขุนช้างกินเลี้ยง
คุณช้าง กินเลี้ยง
ค่ะ ราคารวมส่งนะคะอยู่ที่250 บาท
รวมส่ง250 บาทคุณช้าง
ค่ะขุนช้างกินเลี้ยง
กินเลี้ยง
ค่ะ
2กระถางมาไอตัวเนี้ย
อันนี้บอกว่าเป็นเม็ดขนุน
ที่เขาซื้อไปเมื่อกี้เพื่อน
เม็ดขนุน
เม็ดขนุนครับ
เม็ดขนุนนะคะ250 บาท
ไอเนี้ยที่เขาซื้อไปเมื่อกี้เพื่อน 5-6 กระถางเม็ดขนุน
250 บาท
250 บาทรวมส่งนะครับเม็ดขนุน
อันนี้แส้ม้า
ไอนี้เหมือนกันเมื่อกี้เขาก็เอาไปเมื่อกี้
อันนี้ขายดี ค่ะ
โกศลแซ่ม้า
ราคาเดียวกันนะคะ250 บาทหมดเลย
แดด 100% 250 บาทนะครับ
ค่ะ 200
โกศลแซ่ม้า ขายดีมากไอ้สีเหลืองๆเมื่อกี้เขาเหมาไปเมื่อกี้เพื่อน แดด 100% เพื่อนๆจำชื่อไม่ได้ตัวนี้
ค่ะ แดดร้อยนะคะอันนี้ก็250ค่ะ
เหมือนช็อกโกแลตเลยเพื่อนเหลืองๆใบเกลียวๆ250 บาทรวมส่ง
สีเขียวสว่างประมาณนี้ได้4กิ่ง
4 กิ่งมี1กระถางนะครับ
สวยๆนะคะ 250 บาท
250 บาทนะครับ
ค่ะสวยๆเลยแซ่ม้านี่ 250
แซ่ม้าขายดีมาก
ขายดี
250รวมส่งนะครับ
250 บาท แล้วก็มันจะมีสูงขึ้นมาอีกนิดนึงไหมคะขออีก20เป็น270เนาะ
จะมีสูงอีกนิดนึงนะครับ
มันสูงค่ะ
แซ่ม้า
นี่ที่สูงเนาะอย่างเงี้ย
ไอ้สูงๆนี้
ขออีก20นะคะเพราะว่าเขาสูงมากเลย
โอ้ยตัวนี้สวยครับ แต่สูงกว่ากันเยอะอยู่ครับเพื่อนๆ
สูงกว่ากันเยอะค่ะ ขอเพิ่มอีก20เพราะว่า
ขอเพิ่มอีก 20ก็เป็น
หนัก แล้วก็270
270
นี่ค่ะ
เพราะว่าไอ้270นี่น่าจะไปก่อน
สอง
เพราะมันต้นมันใหญ่กว่ากัน
ต้นใหญ่มาก ใหญ่มากเลย
เพิ่มแค่20 บาทเองครับ
ใช่ใช่ขอให้20เนาะ
นี่ครับ
ครบแล้วค่ะ
เข้ามาใหม่นะครับแถวหนึ่งตัวนี้จะขายดีมากครับไอ้สีเหลืองนี่ครับ
ค่ะ
ต่อไปครับ แถวที่สองแถวกลางก่อน มา
บานบุรีบานบุรีแคะ ใบเขาสีเทาๆ
ชื่ออะไรนะ
บานบุรีแคะ
บานบุรีแคะ
ออกดอกตลอดปีนะคะดอกสีเหลืองแบบนี้
ออกดอกตลอดปีดอกสีเหลือง
ค่ะ250ค่ะ
250 บาทส่งฟรีนะ
250 บาท
รวมส่งเพื่อนๆ
ค่ะรวมส่งเนาะอันนี้ก็คือ หน้ามาสี่กระถาง
ได้มาสี่กระถางออกดอกตลอดปีดอกสีเหลือง
ออกดอกตลอดปี นะคะ
ไม้แดด 100% เพื่อนๆ ชุดนี้เข้ามาใหม่ๆต้นนี้นะครับ
ดอนย่าค่ะดอนย่า ดอนย่า
นี่ครับที่เห็นต้นใหญ่จะสวยงามครับเพราะดอกของเขาจะมองเห็นชัดเลยนะครับถ้าต้นก็สูง
อันนี้มัน ดอกมันจะห้อยลงมาแบบนี้นะคะไม่ได้ว่าเหี่ยวเนาะอันนี้คือ
ห้อยลงมา
ดอนย่า 250 บาท
ดอนหญ้า
นี่ 250 บาท
250รวมส่ง ดอกเขาจะห้อยลงมาแบบนี้นะเพื่อนๆ ผมเคยเห็นต้นใหญ่แล้ว
สวยค่ะ
ดอกเขาสวยงามมากครับ ดอกเขาจะเด่นมากเลยครับปลูกไว้หน้าบ้าน
ต่อไป อันนี้แก้วพวงดวงใจ
แก้วพวงดวงใจแดด
250 บาท
100% 250 บาท
ดอกออกตลอดปีค่ะ
ดอกออกตลอดปี
นะคะหอมกลิ่นหอมมากนี้
200อันนี้ดอกเขาหอมเพื่อนๆ
หอมค่ะหอม
250รวมส่งนะครับ
ยี่เข่ง
ยี่เข่ง
ชมพู
ยี่เข่ง
ค่ะ
ดอกชมพู
ดอกชมพูนะคะยี่เข่งดอกสีชมพู
นี่นะครับ
นะคะ
นี่ครับไอเม็ดเม็ดเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนนี่
ค่ะเน้นดอกเขาเนาะนะคะ
สวยจริงครับเพื่อน
อ่ะ250เหมือนกัน
เหลือกี่กระถางนี่
มีหนึ่งกระถาง
หมดแล้วเพื่อนเหลือหนึ่งกระถาง
หมดแล้วค่ะ
หนึ่งกระถางเนาะ
ค่ะหนึ่งกระถางค่ะยี่เข่ง
ยี่เข่ง
อ่ะยี่โถ
ยี่โถ
250อันนี้สีขาว
ยี่โถสีขาวอันนี้
ขาว
250 ยี่โถชมพู
อันนี้ชมพู 250 บาท
250ส่งรวมส่งเพื่อน
ค่ะรวมส่ง
ยี่เข่งต้องมียี่โถครับ ก็จะเป็นฟอร์มใหญ่ขึ้นมา
อันนี้จะเป็นมังกรคาบแก้ว
มังกรคาบแก้วนี่ครับ
อันนี้260ค่ะ
260 บาทนะครับ
มีรวมส่งให้นะคะดอกออกตลอดปีเหมือนกัน
รวมส่ง ดอกออกตลอดปีเหมือนกัน
ตรงปลายก็จะ มีสีชมพูแดงๆแบบนี้นะคะตรงปากก่อนเนาะมังกรคาบแก้ว
นี่ครับ มังกรคาบแก้ว
ได้มา2กระถาง
รอบนี้เอามาแค่2พอนะแม่ค้าเนาะ
เอามาไม่หมด
เพราะมันต้น
นะคะอันนี้ก็บานบุรีเหมือนกันแต่มันเป็น
เยอะมากชุดนี้
พันธุ์ใหญ่เนาะเป็นพุ่มๆอ่ะ
ปราณบุรีพันใหญ่
ไม้เก่ามาตั้งแต
ปราณใช่ไหม่
เราเห็นมาเป็นเด็กน้อยนักเรียนก็ยังเห็นเกิดมาก็เห็นแล้วต้นนี้
ต้นสีเหลืองเพื่อนๆ
บานบุรีนะคะ
ปราณบุรี
260ค่ะต้นนี้
260ต้นใหญ่มากครับไอ้260นะครับ
อ่ะอันนี้เข็มปัตตเวีย
เข็มอะไรนะ
เข็มปัตตเวีย
เข็มปัตตเวีย
อันนี้ใหญ่เท่าต้นมะยมเลยนะคะ
ใหญ่เข้าต้นมะยมเลยใช่ไหมครับบอก
นี่ประมาณนี้สวยค่ะแล้วก็ออกดอกตลอดปีด้วย
ออกดอกตลอดปีเข็มปัตตเวีย
ค่ะ260 บาท
260 บาท
ดอกออกสีแดงๆแบบนี้สวย
นี่นะครับ
ได้มา4กระถาง
ได้มาสี่กระถางนู่นสี่กระถางต้นสูงมากเลย
มาข้ามมาฝั่งนี้
ข้ามมาฝั่งนี้
อันนี้ ต้นกระดิ่งนางฟ้า
กระดิ่งนางฟ้าเพื่อนๆชื่อเพราะมาก แดดร้อยใช่ไหม
แดดร้อย
แดดร้อยกระดิ่งนางฟ้า
อันนี้เริ่มมีดอกแล้วเหรอ อันนี้ดอกค่ะดอกยังไม่บานนะคะยังดอกตูมๆอยู่นะคะ
นี่ดอกของเขา แดดร้อยกระดิ่งนางฟ้า
อันนี้ลูกค้าตามหาเยอะก็เลยหามาได้กี่ต้น3ต้น
หามาได้3 ต้น
4 ต้น4ต้น
4ต้น
นะคะกระดิ่งนางฟ้า
กระดิ่งนางฟ้า
280 บาท
280 บาทนะครับ
กระดิ่งนางฟ้า
กระดิ่งนางฟ้า
อ่ะอันนี้ก็ อันนี้350 บาท
ไอ้ตัวเนี้ยใบเขาสวยครับเพื่อนๆนี่ครับ
อันนี้ ต้นตีน
นี่
เป็ดแดง
อ๋อนี่
เป็ดแดง
เขาเป็นสีแดง
ค่ะ
เป็ดแดง
ไม้แดดแล้วก็ออกดอกตลอดปีนี่ดอกเขา
นี่ครับออกดอกตลอดปี
นะคะเป็ดแดง
เป็ดแดงนี่350 บาท
ค่ะมีอยู่4กระถาง
4กระถาง
สวยๆเป็ดแดง
เป็ดแดงเพื่อนๆ
นี่ บอก
นี่ครับเหมือนต้นมะม่วงเลยครับ
ใบเขาจะสวยมาก
มันใบมะม่วงเลยครับ เป็ดแดง
กำลังจะมีดอกนะคะเป็ดแดงขอ350ค่ะ
นะครับ 350ใบต้นสูงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะอันนั้นสูงไปมันก็จะส่งไม่ได้
ต้นนั้นสูงไปนะครับ
นะคะแล้วก็จะมี อะไรนะ อะไรวะ
ต้นไหนครับ
ต้น
ส่งได้ไหม
ส่งได้ส่งได้
มีกี่ต้นครับไอ้นั่น
ไม่ดู
2มีต้นเล็กกับต้นใหญ่ครับ
นี่ต้นอะไรนะเดี๋ยวก่อนหนึ่ง
ต้นอะไรไม่รู้เพื่อน
ต้นอะไรฮะ
มันมีดอกไหมครับ
มีค่ะดอกสีม่วง
ดอกสีม่วง
พี่แมมลืม
ต้นอะไรครับ
อะไรนะ
แรงงานแพ็ค
ดูใบ เร็วเร็ว ต้นอะไร อะไรวะเร็วเร็วลืม
แก้วเจ้าจอมเพื่อน
แก้วเจ้าจอม
แก้วเจ้าจอม
แก้วเจ้าจอมนะคะ
ดอกสีม่วงใช่ไหม
ดอกสีม่วงเนาะคือแก้วเจ้าจอมนะคะ
แดดร้อยเพื่อน
แดดร้อยค่ะอ่ะ
ได้มา2กระถางถางเล็กกระถางใหญ่
ต้นใหญ่อันนี้อยู่ที่590ราคารวมส่งให้
ต้นใหญ่590 รวมส่งแก้วเจ้าจอม
90 นะคะรวมส่งแก้วเจ้าจอม
กระถางเล็ก
นะคะกระถางเล็ก280
280 รวมส่ง
ค่ะ 280รวมส่งนะ
ดอกสีม่วงเพื่อน
ใช้ดอกสีม่วง
แก้วเจ้าจอม
4ใบ
ก้านก็จะเป็นออกส้มๆครับ
ค่ะ นะคะ
นี่ครับ
แก้วเจ้าจอม
ต่อไปนะครับ
ไปฝั่งนี้
นี่แถวนี้น่าจะ สวยๆหน่อย
สวยงาม
มาครับแถวนี้เพื่อน ใครที่รอ
ม่วงเจริญ
ม่วงเจริญ
320
320 บาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีให้
ม่วงเจริญ320รวมส่งเพื่อนๆดอกออกตลอด
ดอกออกตลอดนะคะนี่ดอกเพิ่งโรยไปเนาะ
ดอกเพิ่งโรยไปนะครับ
อ่ะต่อไปเข็มส้ม
เข็มส้มเป็นสีส้ม
แบบ สีส้ม
นี่ครับเอาไปทำเป็นแนวทางเดินได้เลยครับเป็นรั้ว
สวยเนาะ นะคะ250 บาท
เข็มส้ม
ค่ะ
250นี่ครับ สีส้มเพื่อนๆกำลังมาแรงตอนนี้ คนละกระถาง
<coughs> สีส้มนะคะ250
<laughs> นี่ครับ
ส้ม 250
250 ซื้อตามชุดแม่ค้าพยายามซื้อตามชุดแม่ค้าเพื่อน
ค่ะ ค่ะ ชอบสีนี้อีกแล้วเนาะ
<laughs> ต้นนี้
อันนี้มีชื่อว่า
ไอ้ต้นนี้ผึ้งมันตอมครับสงสัยมันหิวกินน้ำหวาน
กุหลาบเวียงพิง
กุหลาบเวียงพิงนะครับ
กุหลาบเวียงพิง 260
การสีม่วง260ดอกของเขา
200สีส้ม ไอ้ดอกสีม่วง
นี่ ดอกสีม่วงผึ้งเขามาตอมเขามากินน้ำหวาน
ค่ะดอก 260 ค่ะกุหลาบเวียงพิง
กุหลาบเวียงพิงนะครับ
นะคะออกดอกตลอดเหมือนกันนะคะ
ออกดอกตลอดเหมือนกันนะครับ
ตัดแทงยอดมาใหม่ตลอดตรงนี้
นี่ครับ
นี่ว่างอยู่หนึ่งเนาะ
ไอ้ต้นนี้สวยนะครับ
มั่งมีสีสุข
ไม่มีคนเอาไปเนาะ
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุขเนี่ยใบเขาครับเนี่ย
ค่ะ หรืออะไรนะคะ อะไรนะภาษาจีนอะ หงฟู่
หงฟู่นี่ครับตัวนี้สวยจริงนี่
หงฟู่นะคะ 250บาท
ดอกของเขา250รวมส่งนะครับมา
พุดซ้อนด่าง
ตัวนี้ต้องเอามาเยอะหน่อย คนเขาเรียกหาเยอะเพื่อนๆก็ต้อง
พุดซ้อนด่างค่ะ
เอามาเยอะหน่อย
260 บาท
พุดซ้อนด่าง
ดอกกำลัง
ดอกของเขา
มีดอกติดทุกต้นนะคะ
มีดอกติดทุกต้น
ใช่ค่ะนี่ 260
ตัวนี้คนตามหาเยอะ
นะคะ
260บาท
แค่ใบก็สวยแล้วเนาะ
ใบเขาก็นี่ครับ
พุดซ้อนด่าง
พุดซ้อนด่าง260 บาทนะครับ
นี่ก็ขายดีเอามาเพิ่มอีกเรื่อยๆได้ตลอดนะคะจะมีใบเงินใบทองใบนาคแล้วก็สามกษัตริย์
มา ต้น ใบเงินใบทองใบนาคสามกษัตริย์
ค่ะอันนี้จะเป็นใบเงินอังกฤษ
ใบเงินอังกฤษ
อันนี้คือ ใบเงินอังกฤษเนาะ
ใบเงินอังกฤษ
นะคะ250 บาท
250 บาท
ค่ะใบเงินอังกฤษ
รวมส่ง ใบเงินอังกฤษ
ชอบแดดชอบน้ำ
ชอบแดดชอบน้ำแต่เป็นแดด
นะคะ
100% นะเพื่อน
ค่ะอันนี้ใบเงินบ้านเรา
ๆอ๋อนี่ใบเงินบ้านเรา
นี่ใบเงินบ้านเรา
ใบเงินบ้านเรา
ใบเงินไทยเนาะใบเงิน
จะออกสีเหลืองๆ
บ้านเรา แบบนี้นะคะใบเงิน
ใบเงินบ้านเราเพื่อนๆ
ค่ะ250 บาท
250 บาทนะครับ
อันนี้ใบนาค
ใบนาค ใบนาคก็จะก้านจะเป็นสีชมพู
ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้ 250เหมือนกันค่ะ
ไอ้ตัวนี้ขายดีนะครับเพื่อนๆใบนาค
ค่ะใบนาค ค่ะ
250
นี้สามกษัตริย์
สามกษัตริย์
สามกษัตริย์ก็ขายดี
สามกษัตริย์
สวย
ตัวท็อปเลยนะเพื่อนเนี่ยแถวนี้
นะคะ
250นี่ครับ ชุดนี้มามีแต่ฟอร์มพุ่มเลยครับเนาะ
ใบทอง สวยน่ารักมากเลยใช่ค่ะ
นี่ครับชุดนี้
แล้วก็ใบทองได้แบบสีทองทองมา
ใบทองนะครับนี่
นี่คือใบทองนะคะ250 บาทเหมือนกัน
250 บาทเหมือนกันนะครับ
ยิ่งโดนแดดยิ่งสีทอง
โดนแดดก็ความเป็นสีทองก็จะประกายขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้
นี่นะครับ
อะไรนะคะ
ไอตัวนี้เหงือกปลา
อ่ะหมูปลาช่อน
ช่อน เหงือกปลาช่อนนะครับ
260ค่ะ
นี่เขาจะมี นี่ให้ความสวยงามก็ตรงนี้ด้วย
อันนี้ยิ่งแดดยิ่งสวยเนาะ
ใบของเขานี่ ถ้าโดนแดดนะครับตรงนี้จะเป็นสีแบบชัดมากเลยเพื่อนนี่
ใช่ ยิ่งแดดยิ่งสวยนะหมูปลาช่อน260
เหงือกปลาช่อน 260
แล้วก็จะมีหูปลาช่อน
หูปลาช่อนฝั่งโน้นนะครับ หูปลาช่อนมีหนึ่งกระถาง
หมดแล้ว
หูปลาช่อนความสวยงามนี่ความเป็นด่างของเขาเพื่อนนี่
260 บาท
อันนี้260ตัวนี้ขายดีเหมือนกันเพื่อน
นะคะอ่ะต่อไป อันนี้แก้วมุกดาค่ะ
แก้วมุกดานะครับ
260 บาท
แก้วมุกดา260 บาทนะครับ
แก้วมุกดา260ด่างแก้วมุกดาด่าง อันนี้
ปลาหมึก
หนวดปลาหมึกเต่าทอง
หนวดปลาหมึกเตาทอง
260 บาท
260 บาทตัวนี้เขาขายดีเหมือนกันเพื่อนๆ
ค่ะ สอง
เพราะสีของเขามีความด่าง
อันนี้ใหญ่ไปหนักแล้ว
อันนี้ใหญ่ไป
พุ่มมันเก้งก้างแล้วมันห่อยาก
ถ้าหน้าร้านกี่บาท
อันนี้อยู่ที่ต้นกระถางละ100
ชื่ออะไร
บาท
หน้าร้าน100เองเพื่อนๆนี่หน้าร้านนี่
100เองนะคะเนี่ย ก้างมันแข็งแล้วเวลามันหุบแล้วมันทำให้มันใบมันหัก
อ๋อใบมันหัก
กิ่งมันจะหัก
ตัดใบส่งได้ไหมเนาะโอ้แต่ดอกเขาสวยเพื่อนนี่
ได้ค่ะ ค่ะ
ดอกเขาหอมไหมครับไหมครับ
ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ใบเขาสวย
แต่ต้นเขาสวยนะเป็นสีเงินนะครับนี่
นี่ต้นละ100เอง
ต้นละ100
ต้นละ100
ตัวนี้สวยครับเพื่อนๆ
อันนี้ต้นละ80เนาะ
ต้นละ80หน้าร้านเพื่อนๆไอ้ตัวนี้หน้าร้านนะไม่ได้ส่ง
หน้าร้านหน้าร้าน ต้นใหญ่ๆนะ
เพราะมันต้นมันใหญ่
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
ค่ะ100ไอ้นี่80 บาท
80นะครับ
อ่ะอันนี้ส่งได้
ตัวนี้ส่งได้มา
อันนี้ พุดกังหัน
พุทธกังหัน
ดอกเยอะๆค่ะ 250 บาท
ดอกก็จะเหมือนกังหันเพื่อนๆนี่ นี่
นี่ราคารวมส่งนะคะ
250รวมส่งนะครับ
250 ใช่ค่ะ
อีกแถวนึงนู่นแถวสุดท้ายสน เนี่ยตัวนี้จะขายดีมากเพื่อนๆ ชุด
มาใหม่หมดเลยนะเนี่ย
แต่ ชุดเนี้ยจะสวยหมดทุกต้นเลยครับมันเป็นพุ่มห้ามพลาดนะครับเพื่อนๆนี่ส่งรวมส่งส่งฟรีนะครับนี่ มาดูสนอีกแถวหนึ่ง
สนแผงค่ะ
สนแผงนะครับ
สนแผงแคะ
สนแผงแคระ
350นี่คือราคารวมส่งค่ะ
350รวมส่ง
สนบอม
สนบอมนะครับ
320
320 รวมส่งนะครับ
ค่ะรวมส่งนะคะ แล้วก็สนบลู420รวมส่ง
สนบู เริ่มโตแล้วเพื่อน
เนี่ยโตแล้วนะคะ20 บาท
420พยายามซื้อไอ้ช่วงนี้เพื่อนเดี๋ยวเขาโตจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ใช่โตก็เนี่ยโตช้าแต่ก็
นี่ ถ้าโตแบบเงี้ยกี่บาทไหมคะ
1,800
1,800เห็นไหม นี่เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้ว
นี่สนหอม 200
สนหอมไล่ยุง
200ค่ะ
200รวมส่ง
200 รวมส่ง
สนหอมนะครับ
นะคะส่งได้ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ ปงญี่ปุ่น
โอ้ไอ้นี่อะไรของเขานี่
นี่ปงญี่ปุ่นใบใหม่ของเขาไงคะ
นี่ อ๋อนี่ใบใหม่
ใช่ใบใหม่
นึกว่าดอกเพื่อนๆนี่
นะคะ <laughs> อันนี้1,500
1,500
อันนี้850
ไอ้นี่ทรงไม่ได้เนาะ
ส่งไม่ได้ค่ะหนักค่ะหนักมาก
ไอ้นี่หน้าร้านนะเพื่อนๆ 1,500 บาทโอ้นี่ใบของเขา
หน้าร้าน ค่ะ อันนี้ก็750
750นะครับ
สนแผงเนาะ
สนแผง
สนมังกร
สนมังกร
อ่ะ790หน้าร้าน
790หน้าร้าน
หน้าร้าน
นี่ครับ สนฉัต
สนฉัตรฮาวาย
รฮาวายนะครับ
ต้นนี้850 บาท
850 บาทนะครับ
ต้นสูงแล้วนะคะ
ต้นนี้สวยเนาะ
สนทรายเงิน
สนไซเงิน
790
790
ค่ะ สูงอันนี้ใช้เวลานานมาก
แต่ต้นเนี้ยสวยถ้ามีบ้านเอาไปไว้ตรงเสาคนละคู่เพื่อน
เสาที่บ้านมีสี่เสา
สวยงาม สีเสาเอาไว้ข้างหน้าครับสวยจริงมันเป็นสีบลูนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้นะครับก็จะเป็นไม้แดดเข้ามาใหม่ราคารวมส่งนะครับ
ค่ะรวมสุข
แล้วก็ ไอตัวที่ขายดี เกือบทั้งหมดนะครับที่แม่ค้าเอามาพยายามเอาตัวที่แบบลูกค้าตามหาเนาะ
ทั้ง ขายดีทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์นะคะ
นี่ครับ นี่ครับมีแต่ตัวสวยๆเนี่ยแถวนี้ก็ขายดีแถวนี้ก็ขายดี
ค่ะ
ขายดีทุกแถวที่เอามาจะเป็นตัวฮิตๆที่ลูกค้ากำลังตามหา ปะเดินไปดูข้างในร้านแป๊บหนึ่งเผื่อใครเข้ามาดู
ค่ะ
ว่าทำไมมีแต่ไม้แดดนะครับก็จะเป็น ไม้มงคลเข้ามาใหม่ครับก็จะเป็นหน้าร้านนะครับก็จะอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเลยบิ๊กซีมา200 เมตรนะครับก็จะมีโกศลเข้ามาใหม่ส่งฟรีนะครับไอ้โกศลนี่นะครับนี่ครับโกศลเข้ามาใหม่ หน้าวัวนะครับ เสน่ห์จันทร์โครบนะครับนี่ครับ650 บาท นี่ครับตัวแคะ ฝักแคะตัวนี้สวยครับ แล้วก็จะเป็นนี่ เงินหนา นี่ครับ ไปดูไอ้ แม่ค้า
ค่ะ
ยกไอ้ที่แพ็คไม้แดดให้ดูสักกล่องหนึ่งไป นี่ตรงนี้
เราแพ็คหรือยัง
แพ็คแล้วนู่นครับ ไปดูก่อนวิธีการแพ็ค
อ๋อ
นี่ครับมา
ไม้แพ็ค
เพื่อนๆอยากรู้ว่านี่อย่างต้นนี้ชื่อว่า
อันนี้หูปลาช่อน
หูปลาช่อนเมื่อกี้ก็เหลือหนึ่งกระถางนะเพื่อน
นี่ อันนี้ส่งไป
ๆนี่เห็นไหมวิธีการแพ็คจันทบุรีรอรับได้เลย
จันทบุรี นะคะ
หูปลาช่อนไม้แดด 100% นี่ครับ ก็จะใส่กล่องอีกทีนึง อย่างแบบนี้ 260
260 เองเนาะ เนี่ยแพ็คให้อย่างดีเลยใส่กล่องรออีกใส่กล่องอีกที
รอใส่กล่องอีกก็จะมี
เนี่ยแข็งแรงมากล้มไปก็ปลอดภัยนะคะ
กระดาษอ่อน ล้มไปก็แบบนี้ครับ
ล้มไปก็ไม่เป็นอะไรเลย
ล้มไปไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเพราะแม่ค้าแพ็คอย่างดีนะครับ
ให้อย่างดี
นี่อย่างอันนี้
อันนี้หูอันนี้
เห็นไหมเนี่ย
เกล็ด
เหงื
อันนี้เหงือก <laughs> เหงือกปลาช่อน
อกปลา เหงือกปลาช่อนอันนี้ก็ไม้แดดนะครับ
ใช่ไม่แดด
แล้วนี่ล่ะที่กำลังแพ็ค
อันนี้ลูกค้าสั่งซื้ออันนี้มะไฟ
ไม้แดดใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มะไฟหวานเหรียญทอง
หัวไฟ ลูกค้าสั่งได้ใช่ไหม
ลูกค้าสั่งได้
อ่ะถ้าเขาอยากได้อีกล่ะ
อยากได้
ได้ไหม
ก็เดี๋ยวหาให้ <laughs> อันนี้คือแม่ค้าไม่ได้ขายเอากำไรเนาะคือไปเอามาให้ลูกค้าที่เกษตรแฟร์
โทรมาคุยกับแม่ค้านะประมาณกี่บาทเนี่ย ชื่อ อะไรนะมะไฟ
อันนี้มะไฟหวานเหรียญทอง
หวานเหรียญทอง
เขาขายกันต้นละ100ไงแม่ค้าก็เอาลูกค้าประจำเขาสั่งก็เลยไปหาให้เขา
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ผลไม้เพื่อน
ผลไม้นี่ผลไม้
มะไฟนี่ครับ
ค่ะแล้วก็เขาก็สั่งนกไปก็เลยส่งให้ด้วยกัน
โอเคเนาะ ส่งให้ด้วยกันนะครับคลิปนี้มาทิ้งท้ายกันตรงนี้กัน
ค่ะ ส่งย้อนการ
ไม้แดดก็จะเป็นราคารวมส่งตรงนี้แหละ
<laughs> ค่ะ
ดูให้จบนะครับไม้แดดขายดีมากช่วงนี้เนาะ
ค่ะขายดีมากเลยค่ะไม้แดดช่วงนี้มันอากาศร้อนนะคะ
ทั้งหน้าร้าน อากาศร้อน
ค่ะก็ถูก
คือดูแลง่ายหน่อย
ดูแลง่ายทนแล้วก็ถูกด้วย
ทนแล้วก็ถูกด้วยมาซื้อในร้านถูกกว่า
นะคะ ถูกลดให้อีกนะคะก็อากาศร้อนๆเนาะก็เอาไม้แดดไป
ลดให้อีกนะครับ ไม้แดดนะครับ
ดูออนไลน์ที่บ้านนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะมีเก็บปลายทางด้วยสำหรับแม่ๆที่ไม่สะดวกโอนนะคะก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะ คลิปนี้
นะคะ
ฝากติดตามทรัพย์ทวีพันไม้แล้วก็
ฝาก ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มือใหม่ ลุยสวนด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ